โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม pokemontcgpocket เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น deck raichu กับ tapulele นิดหน่อยก็น่าจะเป็น deck ที่แบบต้าน meta กิราติน่าได้พอสมควรนะ ถ้าลองไปลง rank ดูก็อาจจะสู้ได้ ก็ตอนนี้กิราติน่าค่อนข้างระบาด เจอบ่อยมากๆ deck อื่นๆก็เริ่มจะหายหายก็เริ่มเหลือ อันนี้ที่ลง rank ก็มีอันนี้น่าจะต้านได้ดี อีก deck หนึ่งก็ลองเอาไปใช้กันสำหรับ deck list นี้มีอะไรบ้างก็มาดูกันเลยครับ ก็มี pikachu ตัวที่ไอ้นี่ตัวตัวใหม่ที่ใช้ G อะไรก็ได้ สอง G ตีสองใบนะครับ แล้วก็เป็น raichu สองใบ แล้วก็มี tapulele สองใบนะครับ แล้วก็มีเทรนเนอร์ประกอบไปด้วยอ่า Poison หนึ่งนะครับ X Speed หนึ่งโปเกบอลสองอ่า Red Card หนึ่งนะครับอ่า pokemon Communication หนึ่งนะครับ แล้วก็ผ้าคลุมสอง Rocky Helmet หนึ่ง Professor Research สองไซรัสหนึ่งแล้วก็คุณจอยหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ตัวปลดของอีกหนึ่งนะครับ ก็ deck list ประมาณนี้ เอาไปลองปรับใช้ยังไงก็ได้ อาจจะเอาโปเกบอลออกหนึ่งใบ แล้วก็ใส่ตัวการ์ดอื่นๆมาก็ได้ ก็ลองไปปรับใช้ดูได้นะครับ เดี๋ยวอันนี้มาลองอ่าแข่งการ์ดกันดีกว่า ว่าเป็นไงไปลองกันดีกว่าครับ มาเกมแรกลุย น้อง tapulele ลุยก่อน ประมาณนี้เจอกับ deck น้ำเหรอโอ้ย pikachu ได้เปรียบเลยกบเหรอเขาเล่นกบ raichu มาไหม raichu อ่านไง raichu แต่ยังอีโวไม่ได้ ตีเหมือนเขายังไม่ติดจี้ แหมตีเป็นศูนย์เหมือนเด็กนี้ต้องเล่นก่อน ถ้าเล่นทีหลังเขายังไม่ได้ติดจี้กบเข้ามาแล้วมาแล้วยิงแล้วโอ้ยโดนอีกสิบมาตีไป ไม่ใส่จี้พืชมาด้วยเหรอ โอ้ย ตาหน้า ตาหน้าตายแน่ๆใส่ผ้าคลุมอ่ะ ไป ตีไป ตีตัวหน้าแล้ว ตัวหลังเดี๋ยวให้ pikachu จัดการ ยิงอยู่ได้ โอ้ย ตายไปเลยนี่หว่า เข้าอีโว อุ้ย ตายไปหนึ่ง เอาอะไรจูแหละ ตอนแรกว่าจะเอาตัวนี้ไปตีข้างหลังแล้วใส่ลาดขึ้นมาว่ามันยุ่งยากไปหน่อย ยังไงเขาก็ไม่น่าจะทำเราตายได้นะ แปดสิบใช่ไหมรวมกับตัวยิงด้วย ใส่ลาซะหน่อย เอ้ย ไม่ใช่ใส่ลา เลดการ์ด ไป เกมแรกเจอเด็กเข้าทาง raichu พอดีเด็กน้ำ แล้วเขาเล่นแค่กบเหรอ มันต้องมีตัวอื่นสิ มาเลยจั่วละ ดูซิตัวอะไร อ่า เล่นไข่เหรอ ถ้าไม่หนีโดนนะ เขาต้องหนีแหละ นั่นไง เพราะว่ามันเป็นตัวหลักเขา เราจะเล่นตีหลังดีไหม หรือตีไปเลยกดดันเขา กดดันเขาอะเขาทำอะไรไม่ได้หรอก ตีเก็บ point turn หน้าก็น่าจะชนะ โอ้โหมีต้นไม้ไปโอ้เล่น เล่นทอยเหรียญเหรอ โอ้โห ตี สองที่ร้อยยี่สิบ สองที่ร้อยยี่สิบไม่ตายนะเนี่ย แต่ถ้าเขาตาหน้าเขามีพืชก็ตีร้อยห้าสิบเลยเนี่ย ตีเขาไม่ตาย เอาตัวนี้ขึ้นไปดีกว่า ตีตัวหน้าแล้วกัน จะได้มีทางเลือกว่าตาหน้าเอา raichu ไปเก็บตัวหน้าหรือตัวหลังก็เก็บได้หมด ร้อยห้าสิบ ใส่เข้ากลุ่มด้วย เขาตีไม่ได้ แต่ติดจี้เพิ่มได้ เอาสิ อ่ะ X Speed อีกทีแล้วกัน raichu ไปเก็บก็จบเกมครับ เรียบร้อย เกมแรกก็สบายๆหน่อยเขาเป็นเด็กนอกกระแสไม่มีตัวอะไรน่ากลัวเท่าไหร่ แต่ไม่กล้าไปลงแรงเด็กนี่ <laughs> แต่เห็นบางคนเขาเอาไปลงนะแต่ไม่รู้เขาจัดแบบนี้หรือเปล่า เห็นคนญี่ปุ่นนะ อันนี้ผมก็จัดมั่วๆขึ้นมา เดี๋ยวลองอีกสักตา เล่นคนแรก นั่นแหละเด็กนี่น่าจะเป็น เด็กที่ต้องเล่นคนแรกเนี่ยเขาจะได้ตีเขามีจี้ พาคุณมา โปเกบอล ปล่อยแก๊สอย่างเดียวเหรอปล่อยพิษเหรอ โอ้ยติดติดหมวกซะด้วย โอ้ยวางยาแล้ว ใส่ผ้าคลุมหน่อย จะได้อึดๆนะแล้วก็ ตีไป ปืกเข้าไป โอ้ยโดนสะท้อนด้วย เฮ้ยเขาแปลงร่างแล้ววะ ตาหน้า แต่เราตีเขาเท่าไหร่ตีเขาสี่สิบหรอ มีอีกตัว เฮ้ยแม่น่าจะค้นหาraichu ตาหน้าตาหน้าเขาแปดสิบพอดีไม่ต้องฮิวแล้วมั้ง แลกไปเลยยอมตายไป อืมฮิวเหรอ สามสิบแปดสิบเรียบร้อย มี raichu มาเว้ย ตาหน้า raichu ไปเก็บ ตานี้ผ่าน เออเข้าไป เฮ้ย แม่งติดไอ้นี่ด้วย ถอยได้ป่าวะ ถอยไม่ได้ เบรกการไปก่อน ขัดขาตัดขาไปก่อนไม่เป็นไรตาหน้าเรายอมไม่เป็นไรหนึ่งแต้มเราค่อยไปเก็บเขา จั่วสองใบ กิลาติน่าเขามาเว้ย จะมาช้าไปนะกิลาติน่า เจอ raichu แล้ว โอ้ยมาพอดีไป ไปเลยร้อยห้าสิบ จัดไป สองตัวหลังนี้ใช้จี้เยอะๆทั้งนั้นเข้าทาง raichu หนีด้วยแม่ตัว tapulele เนี่ย ไม่น่าตายเลยงั้นยิงหลังยิงหลังนะ ยิงหน้าก็ได้ไม่เป็นไร ถ้าเขาสลับก็ใช้ไซรัสขึ้นมาจบ ปล่อยแก๊ส โอเค จี จี ครับ มี raichu เอาลงไปขู่ซะหน่อย จี จี อ่ะตีเลยแล้วกันเสียเวลา เดี๋ยวเขาหาว่าลำ ตาย อยากเจอเด็กเมตาซะหน่อยดูซิว่าแบบจะสู้ได้ไหม โอเคก็วันนี้ทดลองเด็กเท่านี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูเล่นแบบ เล่นให้มันขำๆบ้างนะเล่นแรงลงแรงแล้วมันแบบซีเรียสเกินไปหัวร้อนบางที ก็ลองเอาไปปรับใช้กันครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับก็จะขอบคุณมากเลยนะครับ